สวัสดีครับ ก็พบกับผมอานะครับ ทางออกผู้ประกอบการนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่อ้วนน้ำหมูกรอบชาชูนะครับ สาขาสุราษฎร์ธานีนะครับ สาขานี้เป็นสาขาแฟรนไชส์ซีนะครับ ที่เตรียมงานกันมาประมาณเกือบสองเดือนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเปิดขายวันแรก ผมก็เลยเข้ามาดูหน้างานกับผู้ประกอบการนะครับ เดี๋ยววันนี้เปิดวันแรกเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรให้ดูกันไหมนะครับ แล้วก็ต้องแก้กันหน้างานแบบไหนนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆปัญหามันมีทุกที่อยู่แล้ว มันมีทุกสาขาอยู่แล้ว จะมีมากมีน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของทีมงานในแต่ละสาขาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในผู้ประกอบการเนี่ยอ้วนน้ำหมูกรอบชาชูที่เขาเป็นแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยเขาก็จะมีทีมงานนะครับที่มาเป็นพี่เลี้ยงให้ในวันเปิดด้วยประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับ จริงๆทางทีมงานเนี่ยมาตั้งแต่วันจันทร์แล้ววันนี้วันเสาร์นะ แต่ว่ามันมีปัญหาหน้างานที่ต้องแก้เยอะเลยทำให้ยังเปิดไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดวันนี้วันแรกก็คือวันเสาร์ที่ แปด ตุลาคมครับ ก็เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้พาไปดูกันข้างในเลยนะครับ จัดเต็มกับบรรยากาศเปิดวันแรกวันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกัน ด้านหลังผมนะครับก็เป็นผู้ประกอบการแฟรนไชส์ซอร์นะครับ ผมพาผู้ประกอบการมาทำงานเนี่ยนะครับ ผมก็จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยอัดคอนเทนต์สำหรับใช้ในช่องทางสื่อสารของผู้ประกอบการเองด้วย ก็เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ผมพาผู้ประกอบการทำอะไรบ้างนะครับ เนื้องานประมาณไหนก็เดี๋ยวไปดูกันครับ ที่ขาดไม่ได้เลยในการมาหาลูกค้าแฟรนไชส์ก็คือการมอบกระเช้าดอกไม้ให้กับแฟรนไชส์ซีนะครับ สามกิจกรรม
ครับ
เพื่อให้ลูกค้าเก็บคะแนน ซึ่งลูกค้าจะได้สมัครสมาชิก หนึ่งร้อยคะแนน
ได้หนึ่งร้อยครับ
อ่าแล้วก็ได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน เดี๋ยววันนี้จะให้ลูกค้าร่วมกิจกรรม แล้วให้สะสมคะแนนทิ้งไว้ก่อน
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะช่วยเชียร์ให้
เกิดอะไรขึ้นครับ
ลิงก์สมัครสมาชิกมันใช้ไม่ได้ แต่ว่ามีบางคนที่จะใช้ได้ แต่ว่าคะแนนไม่เข้าระบบ แต่แลกคะแนนได้ มันเหมือนระบบมันรวนอยู่ตอนนี้ก็เลยหาวิธีก่อน หาที่มาที่ไปก่อนว่ามันเกิดจากอะไร
คลิกที่น้ำพริกหมูกระจกที่จะให้เขาฟรี กดจาก ซี อาร์ เอ็มจากในแชท
พอสมัครเสร็จปุ๊บ
ใช่ครับ
พอสมัครเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้าหน้านี้ใช่ไหมคะ
ตรงนี้กดตรงนี้
อ๋อโอเคค่ะ
อ่าลูกค้าจะกดตรงเนี้ยอ่าเพื่อแลกของรางวัล
ค่ะ
กดปุ๊บก็กด
เรียบเรียบร้อยไหมครับพี่อา
เรียบร้อยเรียบร้อย ช่วง สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยรอบหนึ่งชั่วโมงแรกของการเปิดเนี่ยยอดก็ราวๆสักหมื่นกว่าบาท วันนี้สถานการณ์ในการเปิดขายวันแรกกับรอบแรกที่ทีมงานเนี่ยจัดการกับลูกค้าบริหารจัดการลูกค้าแล้วก็เมนูอาหารเนี่ยก็ทำได้ดีก็คือผ่านเกณฑ์มากๆเลยนะครับก็ทุกอย่างโฟลว์แล้วก็เป็นไปตามแผนทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมของหนึ่งชั่วโมงแรกในการเปิดวันนี้นี่คือโอเคแต่โต๊ะไม่พอนั่งเราก็มีการปรับเพิ่มจำนวนโต๊ะก็คือยี่สิบห้าโต๊ะแต่ว่าเราตั้งจริงๆแค่สิบหกโต๊ะนะครับช่วงเที่ยงเนี่ยก็จะมีการปรับเพิ่มจำนวนโต๊ะนะครับก็เดี๋ยวบรรยากาศลูกค้าแน่นๆก็เดี๋ยวไปดูกันต่อ เดี๋ยววันนี้แจ้งเจ้าของร้านได้ว่าเราจะประชุมสองช่วง ช่วงแรกจะประชุมพนักงานทุกคน แล้วก็หลังจากประชุมพนักงานทุกคนเสร็จแล้วก็จะประชุมเจ้าของร้าน ที่จะให้เราเขียนสิ่งที่เราไม่ชอบในวันนี้ วันนี้ทั้งวันเนี่ยเราไม่ชอบอะไรบ้างจะเน้นเรื่องทีมเวิร์ก อะไรบ้างที่เราเจอวันนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเลยไม่อยากให้มีเรื่องนี้ที่นี่เลยแล้วมันจะทำให้การทำงานเนี่ยมันราบรื่นขึ้น เพื่อนชอบใช้คนอื่นไม่ชอบการสื่อสารภายในทีมอย่างน้อยทำให้งานวันนี้อาจจะช้าไปบ้างไม่ชอบตอนลูกค้า complain อันนี้ดีมากนะไม่ชอบตอนลูกค้า complain ว่าทำไมไม่ไปเสิร์ฟอาหารอันนี้พี่จะตอบเลยนะวันนี้เรามีลูกค้ากี่คน
สองร้อยกว่าคน
มีลูกค้าถามแบบเนี้ยถึงสิบคนไหม เห็นไหมว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมากเพราะฉะนั้นเราจะให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยพึงพอใจถูกใจเราทั้งหมดเลยเป็นไปได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้หร้อกถูกไหมครับมันก็อาจจะมีคนที่เขาไม่พึงพอใจกับระบบแบบนี้แต่เวลาเราทำธุรกิจเราขายอาหารเราจะอยู่ได้กับลูกค้าที่เขาพึงพอใจเราเป็น
หลัก
ส่วนใหญ่ถูกไหมเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คือรับได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่ลูกค้า complain เราก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าการที่เราไม่ได้ไปเสิร์ฟอาหารเขาเรียกว่ามันเป็นขั้นตอนอะ concept ของร้านเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เป็นทีมเวิร์กได้ก็ต้องรับฟังกันและกันใจเย็นๆพูดคุยกันด้วยเหตุและผลอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับก็จะไปหารือกันต่อในระดับบริหารเพื่อแก้ไขปัญหาสำหรับวันนี้ก็กลับไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ
ขอบคุณครับผมไม่ตัวเองกันได้ป่ะผมไม่ตัวเองหน่อย
การที่มันจะไปด้วยกันน่ะมันจะต้องมีวัฒนธรรมองค์กรหรือทัศนคติที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับที่เข้ามาทำงานที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็เป็นสาขาของทางแฟรนไชส์ซีของทางอ้วนนะหมูกรอบชาชูเนาะเท้าความนะเมื่อวานเนี้ยนะครับก็ยอดขายอยู่ประมาณสัก หกหมื่นนะครับชั่วโมงการขายก็เริ่มตั้งแต่ สิบโมงจนถึงปิดเตาเนี่ยทุ่มครึ่งลูกค้าประมาณสองร้อยกว่าคนจะมีในเรื่องของระบบ ซี อาร์ เอ็ม ระบบสมาชิกเราก็มีการทำโปรโมชั่นนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสมัครสมาชิกเพื่อเก็บเป็นฐานข้อมูลลูกค้าสำหรับผมเนี่ยก็เดี๋ยวต้องกลับว่าวันนี้คงอยู่ได้ประมาณสักถึงแค่ช่วงบ่ายเดี๋ยววันนี้ยอดน่าจะมากกว่าเมื่อวานเพราะว่าจากสถิติของทุกสาขาที่เราไปเปิดเนี่ยยอดมันจะไต่ระดับขึ้นไปในช่วงเจ็ดวันแรกเนี่ยก็คือขึ้นเป็นกราฟที่เป็นเพิ่มขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจากประสบการณ์การขายเมื่อวานนะครับจากการเตรียมพร้อมในด้านของวัตถุดิบเนี่ยร้านเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการด้วยทีมงานของร้านเองเนี่ยได้เทียบเท่ากับเมื่อวานหรือเปล่าหรือดีกว่าเมื่อวานหรือเปล่าสองคนนั้นเป็นทีมงานของแฟรนไชส์ซอร์นะครับซึ่งเขามาเป็นพี่เลี้ยงช่วยให้แฟรนไชส์ซีซึ่งตอนนี้ออเดอร์มันเยอะมากนะครับมัน load มากเพราะฉะนั้นแฟรนไชส์ซีเนี่ยรับมือจัดการไม่ทันหรอกเราก็เลยต้องมีทีมแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยเข้ามาควบคุมเป็น checker แล้วก็ควบคุมออเดอร์ให้เพื่อให้มันเร็วขึ้นแล้วก็ราบรื่นขึ้นนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็เป็นเนื้องานหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นการขายดีก็เป็นสิ่งที่เจ้าของร้านอาหารอยากได้แต่ขายดียังไงให้บริหารจัดการทันอันนี้ก็ต้องมีมาตรฐานมีขั้นตอนนั่นเองนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราจะขายแฟรนไชส์เนี่ยแฟรนไชส์ซีครับต่อให้เขาเรียนเขา training มาแล้วก็จริงนะแต่ว่าประสบการณ์เขายังไม่มีหรอกครับเพราะว่าในสถานการณ์ในการ training เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ครบเท่ากับสถานการณ์การขายจริงนะครับการที่เราเป็นแฟรนไชส์ซอร์นะในฐานะแฟรนไชส์ซอร์คือเจ้าของเนี่ยอยากขายแฟรนไชส์ให้กับแฟรนไชส์ซีเนี่ยนะครับในวันที่แฟรนไชส์ซีเปิดร้านเนี่ยทางแฟรนไชส์ซอร์ก็จะต้องเข้ามานะครับเพื่อเป็นพี่เลี้ยงช่วยเหลือนะครับแฟรนไชส์ซี นะไม่ว่าจะเป็นการจัดการการแก้ปัญหา เพราะว่ามันมีทั้งฝั่ง front แล้วก็ฝั่ง back ฝั่ง front ก็คือฝั่งบริการนะครับที่ต้องมาบริการลูกค้านะครับดูจะเรื่องคิวเรื่องอะไรแล้วแต่นะครับส่วนฝั่ง back ก็คือฝั่งของครัวในครัวก็ต้องเข้ามาช่วยดูในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องงานของการมาเป็นพี่เลี้ยงในวันเปิดขาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจแฟรนไชส์นะครับสำหรับคนที่อยากจะขายแฟรนไชส์เนี่ยก็จะต้องสามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องนี้ได้แฟรนไชส์ซีต้องยั่งยืนอยู่ได้ขายได้มีกำไรแฟรนไชส์ซอร์ถึงจะยั่งยืนและมีกำไรที่ดีนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นโครงสร้างของธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ
สวัสดีค่ะ นิ่มนะคะ เจ้าของร้านอ้วนนะหมูกรอบชาชูสาขาสุราษฎร์ธานีค่ะ
สวัสดีครับผมโน้ตครับเจ้าของร้านอ้วนนะสาขาสุราษฎร์ธานีครับ ตอนนี้เปิดค้าวัสดุและเป็นเหล็กรูปพรรณด้วยครับ
อยากทำอะไรเพิ่มเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าธุรกิจที่มีอยู่อะเริ่มลงตัวแล้ว เรามีเวลาว่างมากขึ้น ก็อยากหารายได้เพิ่มเติม กลัวว่าถ้ามาเปิดที่สุราษฎร์เนี่ยจะมีคนชอบเหมือนเราไหม แล้วทำเลที่ตั้งของร้านเราเนี่ยจะตอบโจทย์ลูกค้าในโซนสุราษฎร์มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็กังวลค่ะ กังวลเรื่องหลาย ๆ อย่าง เรื่องพนักงาน เรื่องการเดินทาง เรื่องที่พัก แต่ว่าพอไปแล้วก็ทีมงานที่นู่นเขาดูแลดีค่ะ คลายกังวลไปหลายอย่างค่ะ พอได้ไปเห็นหน้างานจริง ๆ คงจะเป็นการทำงานภายในอะค่ะ วิธีการทำงานทั้งหมดอะค่ะ ที่เทรนเรามาค่ะ
มั่นใจขึ้น
มั่นใจขึ้น ตื่นเต้นค่ะ ก่อนเปิดร้านก็ตื่นเต้นมาก ก็กังวลหลายอย่างเหมือนกัน กลัวแบบว่าเราจะรับมือลูกค้าไม่ไหว กลัวว่าจะของไม่พร้อม กลัวของไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
นะครับอ่ะวันนี้ก็จบภารกิจแล้วนะครับกับการเข้ามาเปิดร้านสาขาที่สุราษฎร์ธานีนะครับสองวันเสาร์กับอาทิตย์นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดตามผมได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วใน อี พี ถัดไปจะไปเปิดร้านที่สาขาไหนหรือทำงานให้กับกิจการไหนก็ฝากติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ